คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วงเซลลูลอยด์ Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกับหนังแนวสยองขวัญบ้าง
ครับ
หนังเรื่องนี้เอาชื่อไทยก่อน
ครับ
จินตนาการได้เลยว่ามันเนื้อเรื่องมันเกี่ยวอะไร วิวาผวา
โอ้
แต่ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะบอกบางอย่างเราสำหรับคนที่ถนัดภาษาอังกฤษ
ครับ
มันชื่อว่า The Invitation หรือการเชื้อเชิญครับ
อืม
เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออีวี เธอเป็นเด็กที่ต้องสูญเสียแม่ไปชีวิตไร้ทิศทาง
ครับ
มาอยู่วันหนึ่งเริ่มตัดสินใจว่า เอ้าตรวจ ดี เอ็น เอ
อืม
อยากรู้เผื่อมีพี่น้อง match กันได้ เกิดไปเจอลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งมี ดี เอ็น เอ
เหมือนกันอา
เหมือนกัน ก็มีชื่อว่าออลิเวอร์
ครับ
แล้วชีวิตของเธอก็เกิดประกายแสงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างดูดี ญาติของเธอคนนี้ก็เชื้อเชิญเธอไปงานแต่งของเขา
ครับ
ที่คฤหาสน์สุดหรูในประเทศอังกฤษครับ
นี่ฟังดูทุกอย่างจะสวยหรูนะฮะ
อืม
แต่ว่าเมื่ออีวี่ได้ไปตามการเชื้อเชิญนี้ปรากฏว่าเขารู้สึกว่าครอบครัวนี้มีความประหลาดเกิดขึ้นนะครับ
อืม
สืบไปสืบมาจนพบว่าครอบครัวนี้สุดท้ายไม่ใช่คนฮะ
ไอ้ยะ
แต่ว่าเป็นแวมไพร์ดูดเลือด
โอ
นี่โอ้โหนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วฮะ
้
และที่สำคัญอีวี่เนี่ยคือเป็นเหยื่อรายล่าสุดที่พวกเขาหวังจะกินเลือดนั่นเอง
โห
คราวนี้แหละครับต้องมาลุ้นกันว่าอีวี่จะเอาตัวรอดออกมาจากคฤหาสน์หลังนี้ได้อย่างไรนะครับ
The Invitation นั้นเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์แนว Dracula สุดสยอง นั่นก็คือ Dracula เขียนโดย
อืม
บรามสโตเกอร์
ครับ
แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยผู้หญิงคนนี้ฮะ นาตาลี อิมานูเอล ใครที่เป็นแฟนของเธอนะครับ จะจำเธอได้จากภาพยนตร์ชุด Fast and Furious แต่ใครที่เป็นแฟนซีรีส์ Game of Thrones นั้น เธอก็เป็นหนึ่งในนักแสดงในซีรีส์นี้ครับ
ถือว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มาก ๆ นะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่อง The Invitation มาฝากกัน ติดตามกันเลยครับ ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend
It was always just my mom and me to have a family. That's what I really want. No way. I got a cousin.
That is the whitest man I've ever seen.
He wants to meet up. You know, my mom always wanted to take me to England to learn about our family history.
There's a wedding coming up, actually. You should come.
Are you serious? Wow, it's incredible.
I believe this is one of our important guests.
Evie, this is a close friend of the family, Walter DeVille.
Uh, hi.
Hi. Looking forward to getting to know you better, Evie.
What are they doing down there?
Miss, you should return to your room.
Which one's the groom?
The groom and his bride will make their grand entrance tomorrow.
I can't shake the feeling that everyone is staring at me.
Can you blame them?
You and Walter seem to be getting awfully close, Evie. I'm curious, though. What has he told you about us? Ow! Let me see.
Here she is.
Where are the bride and groom?
As you all know, there has been someone missing from this table.
But that once broken bond will be renewed tonight. To Evie.
My new bride.
I want to go home.
But this is your home.
Get her prepared.
Help me, please! Yeah, dear.
Hello, Mister Harker here. There's a young lady who seems quite distressed.
จากเรื่องราวของแนวสยองขวัญเรามาเปลี่ยนแนวมาสู่แนวฆาตกรรมกับการข้ามผ่านวัยของเด็กสาวคนหนึ่ง
ครับ อืม
หนังเรื่องนี้ในอเมริกาโด่งดังมากนะจากนักวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า
ครับ
Where the Crawdads Sing หรือในชื่อไทยที่น่าจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นคือปมรักในบึงลึกครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าขายานะครับเธอถูกครอบครัวทอดทิ้ง
ครับ อ่ะ
ก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่บริเวณป่าชายเลนครับ
อืม
โซนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าโซนอันตราย
อ๋อ
นะฮะเพราะว่ามันอยู่ในโซนที่คนไม่ค่อยไปอยู่กัน
อ่ะ
ชาวบ้านก็เลยเรียกเธอว่าสาวบึงนั่นเอง
ถึงว่า
เสร็จปุ๊บเรื่องราวเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งเธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม
อ่า
เมื่อแฟนของเธอนั้นถูกฆ่าครับ
อ๋อมันถึงบอกว่าปมรักในบึงลึกอ่าแคนครับ
ปมรักในบึงลึกอ่า
Where the Crawdads Sing นั้นดัดแปลงมาจากนวนิยายขายดีซึ่งตีพิมพ์ในปี สองพันสิบแปด
ครับ
แล้วการที่นวนิยายเรื่องนี้ถูกแปลงเป็นภาพยนตร์ใช้ทุนสร้างเพียง ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญ
อืม
นักวิจารณ์ชื่นชมมากแล้วกวาดเงินทั่วโลกไปมากกว่า แปดสิบ
โอ้โห
ล้านเหรียญสหรัฐ
ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับ
อืม
วันนี้เรามีตัวอย่างของ Where the Crawdads Sing มาฝากกันนะครับ ติดตามกันเลยช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
พักชมโฆษณาสักครู่แคนเดี๋ยววันนี้แฟนๆรายการกับเราจะไปดูว่าฝรั่งเขาวาดเจ้าคริปโต
อ่า
Superdog ยังไง
ครับ
สักครู่เดียวหลังโฆษณาครับ